สบายดีมูเพื่อนมดุดสกูสกคนเนาะและก็ท่านผู้ชมมดสกูสกคนในคลิปวิดีโอนี้ครับเพราะเจ้าจะมาเฮ็ดสารบานโอุโต้และก็การเฮ็ดอ่านัมเบอร์ของนาเจียและก็การที่จะเฮ็ดอ่าคณะของนาเจียเนาะแต่ว่าตัวนี้ค่อยได้เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการเฮ็ดปรับปรุงอีกอย่างวางยามีแต่จะใส่อนานะสารบานโอุโต้และก็การปรับนาเจียเนาะเดี๋ยวถ้า คือค่อยๆเนี่ค่อยเขียนมาเรียบร้อยประมาณนี้เนาะคือถ้าเราจะกลับมาเขียนตามฟอร์แมตของบทโครงการจุดสั้นเนาะก่อนอื่นเ้าต้องเข้าโฮมนี่ก่อนเนาะอ่าถ้าาตั้งฟอร์แมตเนาะตามปกติอันนั้ตั้งฟอร์แมตมาอ่าเ้าก็กดคำบรรยายนี่เนาะกดคำบรรยายนี่แล้วก็ไปที่อ่าเมจินนี้แล้วก็เข้าไปที่ขั้นตอนเมจิน หลังจากนั้นให้เอาดาวให้เอาปรับปรับขนาดเนาะปกตินี่ตัวนี้มันสองเนาะและ้อยู่เทิงสองดุมสองทุกอย่างมันสองเนาะสองหมดเลยตามบทโครงการเฮาซุดมเฮาเนาะตัวนี้ก็สองแล้วตัวนี้ให้ใส่หนึ่งเนาะอันนี้มันเป็นตัวที่เราจะนีบเนาะใส่หน,หนึ่งหลังจากมันได้แล้วก็กดปึบ๊บเนาะ หน้าเจียมันก็จะทึกตามขนาดที่เาได้ตั้งไว้บัดนี้เวลาที่เยาเขียนเนี่ยเทาต้องไปไปเฮ็ด i n g หนึงหน่ง h e a ดด n g สอง h e a ดด n g สามตามปกตินอกจาคือตัวนี้ตัวเาสมมติหัวข้อตัวนี้เนาะภาคที่นนห,นหนึ่งเนี่ยเทาตั้งเป็น h ดด d i n g หนึ่งการที่ตั้งปเป็น h e ด d i n g หนึ่งเนี่ยมันก็นจะขึ้นให้ h e a d i n หนึ่งตัวอโต้แต่ว่าค่อยๆมันค่อย,อยได้ตั้งโอตโต้แล้วมันก็นเลยเฮ a ด i n งหนึ่งนาะ ถ้าผู้ใดยังบอทันมีมันให้ขึ้นมาตัาง้งขึ้นมาตัาง้งก็ต้องขึ้นไปเฮ็ดดิ้งหนึ่งสมมติว่าภาคที่หนึ่งเนาะหรือว่าภาคที่สองอยู่ด้านซ้่ยจะเป็นภาคที่หนึ่งเนี่ยตัวนี้เนาะภาคที่หนึ่งหลับตัวนี้เฮ็ดดิ้งหนึ่งแมันให้เขาเข้าไปที่เฮ็ดอีกหนึ่งแล้วก็กดนี้เนาะเข้าไปโมดิฟายเข้าไปโมดิฟายแล้วก็ตั้งเฮ็ดอีกหนึ่งความเป็นเฮ็ดอีกหนึ่งอันนี้เราจะเอาขนาดเท่าใดครับก็ปรับอยู่นี่เราจะเอาฟอนต์ยังเอาขนาดสิบแปดหรือว่าสิบหก อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้มันสำหรับอฟอร์แมตท,ที่อาจารย์ให้บทเรียขขาานของพวกเฮาแมนสิบแปดสำหรับเฮดดิ้งหนึ่งเลยก่อนโอเคแล้วตัวที่สองมาอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองก็ในเฮาตัวเฮดเป็นเฮดดิ้งที่สองเอาเฮดเป็นที่ที่ซองครับก็ต้องเข้าไปเฮดดิ้งซองแล้วก็โมดิฟายแล้วก็ตั้งขนาดมาจะเอาเป็นเฮดดิ้งซองและ้วะเอาฟอนต์อย่างขนาดเท่าใดแล้วจะเอาเป็นสีดำหรือสีโบ๊ มาแล้วตัวปกติตัวนี้ต้องให้เป็นฟอนต์สิบสองนะสิบสองฟอนต์ไซเซต่าโอทีประมาณนี้เนาะสำหรับการต่างเฮดดิง้งบันนี้สําหรับการซื้อตะตลาดหรือจะเป็นซื้อตตลาดหรือว่าซื้อหูคือคอยตั้งหูผิววันนี้นะเดี๋ยวลงไปเนาะคือเราหูที่หนึ่งจำหนึ่งซองจำหนึ่งประมาณนี้สมมุติว่าอยู่วันนี้หลังจากที่เราใส่หูมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราเราต้องจะใส่เวลาสมมุติเราจะใส่ซื้อตัวนี้เนาะ โมเมนว่าเอาสิเขียนใส่เลยได้เ้าต้องเข้าไปที่ c แคปเจอนะเออเข้าไปที่ reference เนาะแล้วเข้าไปที่ c คปเจอร cap าแคปอ่าอินซึ่ร์ทแคปชั่นเนาะแคปเจอเนาะแล้วเาก็เลือกอยู่ในนี้มันจะมีแบบนี้ถ้าผู้ใดบม่มีไามนะเขียนใส่หรือว่าลเลือกไปนี่ก็มีและถ้ามันบ่มีให้เขียนใส่เนาะกดกดอยู่นี่แล้วก็ insert เข้าไปเนาะมันก็นจะมีแบบนี้เท้ากับมีจะอาจจะเขียนว่าเออเนื้อหนึ่งจำหนึ่งซองจำสองก็แล้วแต่ซองจ้ำสองสอง่ะ แล้วบัดน,นี้ยฮะกับฮะกับพิมพ์เนาะบัิฮุแบ,บแต่แต่คือคอยเฮ็ดอยู่ด้านเทิงนี่คอยเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วอ่าครับประมาณนี้เนาะแล้วก็แล้วก็ฮุบวิดีโอเอเอแล้วก็ฮุบที่เป็นบแบบวิดีโอว้าฮอดแล้ววอาวิดีโอละฮุบที่เป็นฮุบภาพในตารางก็เฮ็ดแบบนี้เนาะสำหรับฮุบที่หนึ่งฮุบที่สองเลตารางที่หนึ่งที่สองกับประมาณนี้เนาะเดี๋ยว <c oughs> การที่ แต่ไปตั้งสราบาญโอโต้นั้นเข้าไปเบิกนำการน,นอก่อนอื่นคือค,ค่อยค่อยเขียนมุดมาหมดแหละเนาะคือจะบินบดคัด่อตั้งแต่เริ่มต้นบุหรี่ตั้งแต่ตนาปกนี่แหลเนาะตั้งแต่เริ่มน้าปกนี่นแหละงลงม,มาจนนี่แต่ว่าจุดนี้ค่อยบอกเอาค่อยจะบอกบอก,บอกได้ตั้งให้มันเป็นอันนั้นเท่ากันเลยว่าจะเอาอยู่ที่นี้นะจะเริ่มจากภาคที่หนึง่งเป็นหน้าที่หนึง่งเนาะวิธีก็คือกดอยู่ตัวหน้านี่เข้าไปที่ อ่าแล้เ,แลเข้าที่เบรกเนาะและเข้าเพจถึง new page นิวเพจเนาะกดอีกเทื่อนึงมันยังไม่ทันได้เนาะกปก,กีิมันเนาะมันจะมีเกียร์เพื่อให้เห่ากดปุ๊บเห็นไหมวันนี้มันมีเกียร์เป้าอยู่นี่เพื่อจะให้เห่าไปอาา่าเจ็ดสารบบัตรอัตโนมัตินั่นเองเนาะนัะ่อันนี้เป็นอ่าหลังจากนี้แล้วเขาจะต้องไปอินเสิร์ตนั่นนับเบอร์ของหน้าเจียมา เข้าไปที่ insert แล้วก็เข้าไปที่ page number แล้วก็เลือกคข้ามา bottom bottom of page สำหรับใครที่อยากจะเป็นให้มันอยู่ทางทึ่ง,งก็ใส่ตัวนี้ top of page เนาะ่อาจะให้เป็นรมก่อน bottom bottom of page เนาะแล้วก็เลือกคู่แบบเขาจะเอาแบบนี้เออเห็นบ่อยู่นี้มันน่าจะเลือกที่แปดเห็นปะคือตัวนี้มันจะเลือกตัวที่แปดงานเองอันนี้มันจะเลือกตัวที่เ,นนเนนจเ็ดน,นะ วิธีต่อไปคือเขาอยากจะเริ่มแต่อยู่ตัวนี้เนาะยพักที่นึงเป็นเริ่มหน้าที่หนึง่งทีก็คือเขาคลิกตัวนี้แล้วเข้าฟอ,ฟอร์มแมทโขคลิปเมื่อกี้มันจะมีดีไซน์เ,นเ,นเข้าไปที่หนังเบอร์นี้แล้วก็เเข้้าาไปที่ฟอร์มนะแลวก็กดคําว่า start app สําหรับไพ่ที่กดยังบ่มีเลขหนึ่งการเพิ่มเลขหนึง่งซึ่งหลักดใส่ปึ๊บเห็นไหมมันจะเริ่มจะเลขกหนึงห่งอยู่บนนี้อ่าอากาศมันเป็นเลขสอง เลขสามอันนี้เพิ่มเลขสี่ประมาณนี้เนาะแล้วบัตรน,นี้ตัวอยู่ด้านทึงพี่ก็ยังม,นะยงมีเนาะก็ยังมีนี่เพื่อเขาจะตั้งลบทิมแต่เท่าจะลบทิมไปปุ๊บบัตรเดียวแล้วตัวตัวที่อยู่ด้านก็สีหายเนาะวิธีก็ 45, นะกค,คือคลิกตัวนี้บัตรนึงคลิกตัวนี้เนาะแล้วให้เข้าไปที่ลิงก์ previous road นั่นเองแล้วกลับไปขึ้นตัวที่เขาอยากจะลบทิมกดอยู่นี้คลิกอยู่นี่แะคร คลิกอ่าแล้วก็เข้าไปที่เพจนัมเบอร์เมื่อกี้เนาะแล้วกดคำว่าริมมูฟเนาะเนาะเนี่ยตัวนี้มันก็ยังมีเนาะมันจะเริ่มจากนี้นะหนึ่งหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สามหน้าที่สี่และโตโต้กันไปเนาะมันจะบูมี่วะหายเนาะกรณีนี้แล้วเขาจะกลับมาเบิร์วิดาเทึงนี่บูมีบูมีเลยบูมีนัมเบอร์เลยเนาะอ่าเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้แล้วแหละขนาดนี้แล้วาี่ใส่สารบบัลออโต้บันนี้คือบทจุดนี้บทคันโยงมันยังเขายังอยู่ตำแหน่งเนาะอาจอยู่หน้าเกียร์เป่านี่แหละอ่าแล้วที่นี้เกียร์เป่านี่เอาก็กดเข้าไปนี้เข้าไปที่หน้าเกียร์เป่านี้แล้วเข้าไปที่เรเฟรนแล้วเข้าไปาที่โบโอ์ออฟคอนเทนต์เรากดตัวนี้ปึ๊บเห็นไหมันจะเด้งขึ้นมาตัวที่เราตั้งให้ดึงนี้ให้ดๆๆๆึงโซ่เมื่อกี้มันจะเข้าไปนะนี้ ตัวนี้มันจะมีคำนำคำขอบใจของบอุญโยราะว่าค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดดิ่งหนึ่งเดเอวที่แล้วแต่อยู่หน้าที่สีที่ห้าที่หกแต่ว่าค่อยลบไปแล้วเนาะก็คือค่อยจะต้องลาตัวนี้ทิ้งไปแล้วค่อยลบค่อยจะตั้งเอาให้มันอยู่แต่บุกที่หนึ่งซะให้มันพักที่หนึง่งซะกอันนี้เนาะ,อะโอเคแล้วบัดนี้ตัวนี้เอาก็เขียนใส่ เขียนใส่ว่าสาลาบานสาลาบานคือเขียนใส่แบบนี้เอากลางเข้าไปเนาะแล้วก็ตั้งให้มันเป็นอะไซซิต้าเนาะให้มันเป็นซิเปสักตำนักการแล้วก็ใส่เป็นสีดัมตัวนี้เราจะให้มันอยู่ว่าอยู่กลางประมาณนี้เอมันก็จะได้มาประมาณนี้เรียบร้อยเนาะสำหรับตัวนี้มันกับสาลาบานของอ่า การสร้างสาร,รบัญของอ,อนเนื้อในวันนี้นย่างอีกเนาะต่อไปมันการสร้างสาร,รบัญของหูเมื่อกียวที่ทูบเนาะเมื่อกี้วอันนั้นน้วอันนั้นแคปชั่นแคปชั่นอันนั้นเนาะวันนี้ก็เขียนแล้วก็กลงไปคลิกคำว่า r e f เรคลูมีแล้วก็คลิกคำว่า,า insert caption เนาะอยู่ในนี้มันบ่มีอยู่ว่า insert caption อยู่นี้ insert table feature แล้วก็เลือกเบอร์เราตัวนี้เนี่ยต้องใส่ บอต้องใส่นอนครับว <Yeah. S 2> ่าใส่นอนมันคือมีอะไรตองใส้จะเม็ดเนาะแล้วก็เลือกอยู่นี้เขาบอกว่าผู้ที่หนึ่งเขาก็กดเลยเนาะเห็นไ่มว่ามันมันมันบ่มีพระธาตุเขาต้องไปเลือกอีกเนาะเอาไปเลือกอีกกดอยู่นี่ปึ๊บมาอันนี้ต้องพอมอที่บอกเอาซีโปรซะเขาต้องเลือกอย่างง่ามันได้เนาะแล้วก็เลือกอยู่ในนี้เอาบู้กินอย่างบ่มีเนาะเขาต้องเลือกอยู่ในนี้ให้มันให้มันได้เม็ดให้มันได้เนาะให้มันทึกตามที่เขาตั้งเมื่อกี้ เดี๋ยวเขากับซื้เลือกไปเรื่อยๆเ,เนาะอ่า insert เข้าไปเลือกมันเป็นต,ตารางนี่บอสมาบอมีเนาะเข้าไป option แล้วก็เลือกอันนี้อ A shift F เลือกเบอร์้เป็นบอออกมาแล้ววันนี้ ออกมาละว,วันนี้มันจะเป็นเนาะอันนี้เขา้าเขาก็ต้องเขียนใส่อันนี้มันบุ๋มีเขากัเขียนใส่ว่วาอปาเขียนอะไรแต่สารบานฮุกเนาะสารบานฮุกอ,อันนี้เขียนใส่ก็ได้อืมรากาเป็นอันใส่เสื้อเทาทีขนาดที่สิบแปดขนาดสิบแปด มันอยู่กลางมันเป็นสีดำเห็นว่ว่าฮุปที่ 1, หนึ่ที่หมันอยู่หน้าที่สาเมืดือนเดบที่หหน้าที่สาทบเห็นไหนี่ฮุที่สอจัหนึ่งหน้าที่สามเดฮุบที่ฮุปที่ฮุปที่สอจหน้าที่สี่ฮุที่สองจหน้าที่สี่เดชฮที่สอหน้าที่สี่เห็นไ่มันเป็นแนวนี้ เนาะแล้วบัดน,นี้จะสังเกตเบื้องตัวโค้อของทฤษฎีการปักเสียบอยู่นี่เนี่ยนะอทฤษฎีการโอ่ขนาดเลยเป็นการักเสียบอันนี้อยู่หน้าที่สามมันบอกเอาเบิ่งในสารบัญเมื่อกี้มันอยู่ในโอโต,โต้มูมันบอกเบือเฮดเมื่อกี้มันอยู่ที่อ่าอืมหน้าที่สามมันบอกเดี่ยหน้าที่สามแต่บัดน,นี้ค่อยจะเลื่อนลงไปเพราะว่าตัวนี้มันอยู่หน้าที่สามแต่มันแคบนะมันแคบเลยคือนี่เนี่หน้าที่สามค่อยสูงหรือค่อยเอ็นเตอร์ลงไปุ๊บ มันอยู่หน้าทีที่แล้วตอนนี้นะมันอยู่หน้าทีที่แล้วเนาะแต่ว่าข้อตอนนี้นะอ่ะแต่ว่าเท่าเบิร์อยู่เมื่อกี้เนาะมันยังอยู่หน้าทีสัเนาะยังอยู่ที่หน้าทีสั้นนะพิธีก็คือคลิกอยู่ในนี้ก็อัปเดตเนาะอัปเดตอ่าอัปเดตเพื่อให้มันทืกกับโคตรตัวที่นโซนี่อัปเดตจุปเรสเตติโอปึ๊บเห็นปะเนี่ยพิษดีการรักเสียมันก็เด้งอยูน่นาทีที่โดยอัตโนมัติเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เบงต้นหรือว่าประสบการณ์หนึ่งที่เฮตธรรมกัอยาลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็บื้มแต่ละขั้นตอนมาต้องฮ็ดแนวใดนั่นเองนะเราก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะได้สรารบานแบบนี้นะแต่ว่าตามสรา,บา,มามสราบานแล้วเมื่อกี้ตามสารบานแล้วต้องใส่เป็นสีดำนะเมื่อกี้ค่อยว่าซีบอใส่ตัวน,นี้ยกระดัทิ่มเลยก็ได้เนาะ่ออัปเดตแล้วมันจะขึ้นมดเลยนะเอาไปใส่สีดำ อ่าเพื่อมันจะเบิกงายอันนี้พูดก,กับเือกัน,นส,สีดำอ่าตองใส่ฟอนสิบสองอ่อนนอวาวันนี้เดกระถือว่าเป็นที่เหียบห้อยเนาะอันนี้สีดำยังบมดทันใดอ่าก็ถือว่าเป็นที่เหียบห้อยเนาะก็จะยกเพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจที่ติดตามเนาะขอขอบใจพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคมาขอเขอ้าใจ